ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันเสาร์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนที่ห้า ในหัวข้อเรื่อง อธิษฐานเผื่อการงานแห่งการประกาศของเรา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่สี่ คือในกรณีของพวกเขา พระของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไป เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ คือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้า สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่สี่ พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อที่สามสิบเจ็ดว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักหนา แต่คนงานยังน้อยอยู่ การเก็บเกี่ยวที่พระองค์กำลังตรัสถึงคือวิญญาณจิตของมนุษย์โลกของคนบาป คนงานคือคนที่กำลังเข้าถึงด้วยข่าวประเสริฐ เพื่อประกาศนำดวงวิญญาณที่หลงหายเหล่านี้ให้มาถึงพระคริสต์ นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องอธิษฐานและวิงวอนเพื่อทุ่งนาแห่งการเก็บเกี่ยว เพื่อวิญญาณจิตของมนุษย์ที่เราตั้งใจที่จะเข้าถึงภายในและนอกเหนือขอบเขตของเรา เพราะว่าทุ่งนาเหลืองอลามแล้ว การอธิษฐานเป็นสิ่งที่จำเป็นอันดับหนึ่งในงานประกาศข่าวประเสริฐของเรา ขณะที่เราอธิษฐานวิงวอนเพื่อพวกเขา เราจะเผยพระวจนะโดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำอธิษฐานแบบเผยพระวจนะของเราคือวิธีที่เราเทความชอบธรรมและความรอดเหนือประชาชาติ จงกำหนดเวลาสำหรับการอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นส่วนตัว ครอบครัว กลุ่ม หรือในคริสตจักร จงวางแผนและกำหนดเวลาที่แน่นอนสำหรับงานแห่งการประกาศของคุณ ถ้าเราอธิษฐานอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพตามที่พระองค์ทรงบอกเรา การประกาศของเราก็จะมีประสิทธิภาพในบางกรณี คุณไม่จำเป็นต้องประกาศมากหรือประกาศสิ่งใดเลย ก่อนที่คนบาปจะเริ่มร้องทูลขอความรอดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านการอธิษฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอธิษฐานในพระวิญญาณ คุณเทน้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตออกมา ซึ่งเปิดเผยอยู่ในยอห์นบทที่เจ็ดข้อที่สามสิบแปด พี่น้องคะ คำพูดของคุณได้ผลเหมือนที่อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ ในพระธรรมมัทธิวหนึ่งโครินธ์บทที่สอง ข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้าว่า คำพูดและคำเทศนาของข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นการพูดชักชวนด้วยปัญญา แต่เป็นการสำแดงพระวิญญาณและฤทธานุภาพ หลังจากนั้นคุณจะพบว่าท้องฟ้าหลั่งความชอบธรรมลงมาอย่างต่อเนื่อง และความรอดก็กำลังผุดขึ้นทุกหนทุกแห่ง ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ความรัก พระคุณ และความดีงามของพระองค์ เติมเต็มบรรดาประชาชาติ และแสงสว่างแห่งข่าวประเสริฐ ที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระองค์ ส่องอย่างสว่างไสว ด้วยการปลดปล่อยผู้หญิง ผู้ชาย เด็กชาย และเด็กหญิงจากความมืด การเป็นทาสและการเสื่อมโทรม เข้าสู่เสรีภาพ อันเปี่ยมไปด้วยพระสิริ ของบรรดาบุตรของพระเจ้า ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า พระเจ้าปรารถนาคนของพระองค์ที่จะออกไปเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณ เพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าตามความปรารถนาของพระองค์ พี่น้องคะ เช้าวันใหม่นี้ พระเจ้าทรงตรัสแก่เราว่า ให้เราที่จะกำหนดเวลาสำหรับการอธิษฐานวิงวอน เพื่อการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นเวลาส่วนตัว ใช้เวลากับครอบครัว ใช้เวลากับกลุ่มเซลล์ หรือในคริสตจักรที่เรากำลังรับใช้อยู่ จงวางแผนและกำหนดเวลาที่แน่นอนสำหรับงานแห่งการประกาศของคุณ เพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้าอย่างจริงจัง เพราะว่าถ้าเราอธิษฐานอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพตามที่พระองค์ทรงบอกแก่เราผ่านพระวจนะคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้ากล่าวว่าการประกาศของเราก็จะมีประสิทธิภาพในการขยายแผ่นดินของพระเจ้า ฉะนั้นวันนี้ให้เราตื่นตัวในการอธิษฐานเผื่อการงาน เผื่อการประกาศข่าวประเสริฐ ให้กับพี่น้องของเราและตัวของเราเองในทุกๆวันด้วยนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์